ว่าไงคะ ว่าไงคะน้องนิ่ม น้องนิ่มทำอะไร น้องนิ่มทำอะไรคะ เอ้ย <laughs> อย่ากัดดิ กัดพี่ทำไมอะ กัดพี่ทำไม กัดพี่ทำไม หืม น้องนิ่มทำอะไรคะ ทำอะไรเนี่ย ทำอะไรเนี่ย <laughs> ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไรคะ เขี้ยวยาวเลยเนี่ย เขี้ยวยาวเลย เขี้ยวใคร ยอยักษ์เขี้ยวยาว มอแมวเขี้ยวยาวปะ เขี้ยวยาวไหม เขี้ยวยาวปะ หึ เขี้ยวยาวไหม นุ่มนิ่ม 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 ชอบไหม ชอบไหม เกาค้างชอบไหม ชอบปะ ชอบปะ ชอบไหมคะ อาชอบไหมคะ ชอบไหมคะ เอาเกาหัวด้วย เกาหัวด้วย เกาหัวให้ด้วย ชอบปะ ชอบปะ เป็นไรอะ จะหลับเหรอ หลับยัง หลับยัง หึ หลับยัง อืม ดูสิเขี้ยวยาวเลย เขี้ยวเลยออกมานอกปากแล้ว แมวเขี้ยวยาว <laughs> จะหลับเหรอ จะหลับแล้วค่ะ นิ่มจะหลับแล้วค่ะ นิ่มง่วงนอนแล้ว อุ้ย ง่วงนอนยัง ง่วงนอนยัง หึ ง่วงยัง อ้าย กัดพี่ทำไมอะ อ้าว กัดพี่ทำไม